สวัสดีค่ะ พบกับ nutdesign ที วี อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเขียน Master House เหมือนเดิมนะคะ ครั้งนี้ Master House จะเป็นของ Foster and Partner นะคะ เป็น Architect ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่างานชิ้นนี้จะตั้งอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ชื่อ The Bund Finance Center นะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการเขียนเส้นระดับสายตาก่อนนะคะ แล้วพี่ก็วาดคนลงไปเพื่อเทียบสเกลนะคะ คราวนี้พี่ก็กะก่อนนะคะ ด้านหน้า เพราะว่าอาคารนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าตรงมุมโดนตัดไปนะคะ อันนี้คือกะความสูงแล้วก็แบ่งสัดส่วนก่อนด้านหน้า ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยค่ะ อันนี้ก็แบ่งชั้นสองนะคะ เป็นพื้นของชั้นสอง แล้วก็กำหนดจุดด้านซ้ายนะคะ เขียนเป็น PERSPECTIVE กำหนดจุดด้านขวานะคะ ยิงเส้นเข้าหาจุดเลยค่ะ ให้ด้านซ้ายจุดอยู่ไกลกว่าด้านด้านขวานะคะ แบบจุดซ้ายอยู่ไกลจากภาพมากกว่าด้านขวาค่ะ อันนี้ก็จะได้กะขนาดโดยรวมของอาคารก่อนนะคะ อาคารซีกซ้ายจะใหญ่กว่าอาคารซีกด้านขวานะคะ คราวนี้ก็แบ่งส่วนข้างบนที่เป็นขอบของอาคารก่อน พี่ก็เริ่มใส่คนเทียบมาด้านหน้า แล้วก็แบ่งสัดส่วน คือด้านหน้ามันจะเป็น เป็นม่าน เป็นฟาสาดอาคารค่ะ เป็นรูปด้านอาคาร ก็จะเริ่มแบ่งช่องก่อน แล้วก็เริ่มเขียนเป็นโค้ง ถ้าตามแบบที่เราเห็นครั้งแรกมันจะเป็นโค้งด้านหน้าหลายชิ้นซ้อนกัน อันนี้ก็คือส่วนด้านที่ตรงกับเรานะคะ แล้วก็เริ่มปรับโค้งของมุมที่เราเขียนครั้งแรกนะคะ ให้เป็นมุมมนๆทั้งหมด เริ่มใส่เสานะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเขียน อันนี้ขอปรับมุมนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าจะไกลไปนิดนึง ก็เดี๋ยวจะตั้งจุดด้านซ้ายขึ้นมาเพิ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนจุดเดิมอันแรกนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นของตึกที่อยู่ติดกันนะคะ เป็นอาคารสูง แล้วก็อาคารด้านหน้า อันนี้ร่างคร่าวๆก่อนค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ยังไม่ต้องใส่รายละเอียดนะคะ อันนี้พี่ขอปรับเลยค่ะ อันนี้กำหนดจุดใหม่นะคะ จุดนี้จะเป็นเฉพาะของตึกที่เราวาดเป็นหลักนะคะ ส่วนจุดแรกนี่ก็จะเป็นของตึกด้านหลังนะคะ อันนี้พี่ก็เริ่มเขียนเป็นฟุตบาท ลากเป็นแนวฟุตบาทของที่อยู่ข้างหน้าตึก แล้วก็ เพิ่มอาคารด้านหลังเข้าไปนะคะ ทำให้ถนนดูลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างเสาไฟด้านหน้าของอาคาร อันนี้ก็คือใส่บรรยากาศ คือเวลาเราวาดให้เราร่างภาพรวมของของภาพทั้งหมดก่อนนะคะ อันนี้ก็คืออีกฝั่งของถนนนะคะ ก็เริ่มใส่รายละเอียดของทางเดินเสาไฟต้นไม้ร่างทั้งหมดก่อนค่ะ คราวนี้เริ่มมาเก็บรายละเอียดของส่วนอาคารที่เราจะวาดนะคะ ก็เริ่มใส่รายละเอียดแบ่งชั้น ของขอบที่เป็นตัว หน้าอาคารนะคะ ถ้าจะสังเกตดีๆด้านซ้ายพี่จะใส่เป็นเส้นถี่ ส่วนด้านหน้าจะใส่เป็นเส้นที่ห่างกว่านะคะ ขีดลงมาตรงๆค่ะ แต่นี้ร่างเบาๆก่อนนะคะ กะให้ระยะห่างแต่ละเส้นห่างเท่าๆกันค่ะ นี่ก็ร่างเส้นนะคะ จริงๆเป็นเส้นปล้องไม้ไผ่นะคะ อันนี้ร่างเบาๆก่อน อันนี้เป็นข้างหน้าจะมีทางม้าลายนะคะ ก็ร่างเป็นทางม้าลายขึ้นมาค่ะ คราวนี้ก็เริ่มจะมาใส่รายละเอียด ด้านข้างนะคะ เวลาแรงเงานะคะ เส้นจะถี่ อยู่ที่ริมซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น อ่าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เส้นด้านข้างจะถี่กว่าด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเน้น มุมนะคะ ก็มาเริ่มวาดรายละเอียดในส่วนของพื้นชั้นหนึ่งนะคะ ข้างในจะเป็นเสานะคะ แล้วก็เป็นอาคารที่ต่อจากตึกที่เราวาดนะคะ ใส่บรรยากาศลงไปก็คือเติมคน เติมบรรยากาศการใช้ชีวิตของคนทั่วไปอะค่ะ ให้ภาพดูไม่เป็นเมืองร้างนะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปอันนี้จะเป็นงานปากกานะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มตัดเส้นปากกาค่ะ ตัดขอบด้านบนก่อนเลยนะคะ ใช้ปากกาเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เป็นปากกาพิกมานะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ปากกาหมึกซึมนะคะ เพราะว่าเส้นมันจะแตกอะค่ะ เวลาขีดเส้นจะไม่คม อันนี้แล้วก็ใส่เส้นคู่นะคะ ด้านขอบด้านใต้ จะได้เห็นเป็นความหนาของวัสดุนะคะ เวลาตัดเส้นให้ตัดระยะด้านหน้าอาคารก่อนนะคะ ระยะด้านหน้าอาคารของอาคารนี้ก็จะมีต้นไม้ที่บังตัวอาคารอยู่ แล้วก็มีคนนะคะ ให้ตัดด้านหน้าก่อน เพราะว่าพอลงปากกาแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะคะ คราวนี้ก็เริ่มใส่เส้น อันนี้จะเป็น อ่า เป็นเหมือนระแนงไม้นะคะ ถ้าตามแบบมันจะดูเหมือนท่อนไม้ไผ่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำมาจากไม้ไผ่จริงๆนะคะ เส้นก็จะถี่แต่พอใกล้เข้ามาถึงด้านหน้า ระยะห่างของเส้นก็จะเริ่มกว้างขึ้น ก็จะแสดงภาพเป็นความลึกนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะระยะห่างกว่าด้านข้าง แต่ว่ามีระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่เป็นด้านหน้า พอกลับมาเป็นด้านข้างด้านขวา เส้นก็จะถี่ชิดเข้าไปเหมือนเดิม ยิ่งไกลยิ่งชิดนะคะ ก็จะทำให้ดูลึกเข้าไปด้านข้าง เพิ่มเข้ามา อันนี้คือชั้นแรก ถ้าเกิดว่าเราขีดเส้นแล้วมันไม่ มันห่างไม่เท่ากันสามารถแซมเส้นเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าให้เสริมเส้นเข้าไปให้ดูเรียบร้อย อย่าให้ทับกันมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนดำๆ อ่ะ ชั้นที่สอง อันนี้เวลาตัดเส้นให้ตัดเป็นทีละชั้นนะคะ อย่า อย่าตัดลากลงมายาวๆเหมือนตอนล่าง มันจะไม่สวย เพราะว่า อ่า ถ้าเป็นธรรมชาติแล้วตัวเส้นด้านบนกับชั้นล่างจะเส้นจะไม่ต่อกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เริ่มขีดไปด้านข้าง พอยิ่งไกลออกไปด้าน ด้านซ้ายนะคะ ก็ยิ่งชิดเข้ามาเรื่อยๆเส้นนะคะ อ่า นี่ก็เริ่มมาด้านหน้าเหมือนเดิม ชั้นที่สาม อันนี้ก็จะดูลึกเข้าไป ด้านหน้าก็จะห่างเท่าๆกันหมดเลย อ่า พอเป็นด้านข้างนี้ก็จะเริ่มเล็ก แล้วก็ชิดกันเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ก็เริ่มใส่ดีเทลด้านล่างนะคะ มันซ้อนเข้าไปข้างในอีก คือยิ่งเราใส่เส้นซ้อน มันก็จะยิ่งทำให้ดูมีระยะมีความลึกนะคะ ตรงไหนที่ยังเสริมไม่เสร็จก็ ร่างด้วยดินสอก่อนไม่แน่ใจ ด้านหน้าพี่ก็จะเริ่มตัดเส้นคนก่อน เพราะว่ามันจะบังส่วนชั้นหนึ่งของอาคาร มันจะเป็นคนเดินข้ามถนน ให้เป็นบรรยากาศ หัวคนอยู่บนเส้นระดับสายตาหมดนะคะ แม้ว่าคนจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตาม แต่ว่า คนจะอยู่บนเส้นระดับสายตาเดียวกัน อันนี้พี่เติมคนเข้าไปอีก ก็เริ่มตัดด้านหลังนะคะ ส่วนที่เป็นชั้นหนึ่งของอาคาร ก็จะมีเสาตัดช่วงที่เป็นเสาหลักๆก่อน แล้วค่อยๆแบ่งช่องนะคะ เป็นส่วนของกระจก อ่า แล้วคราวนี้ก็เริ่มแซมส่วนของอาคารที่เป็นอาคารต่อไปด้านข้างเข้าไปนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราวาดแต่อาคารเนี้ยเดี่ยวๆอ่ะ มันจะดูลอยๆแปลกๆ เพราะว่าอาคารเนี้ยมันอยู่ที่หัวมุมถนนพอดี ดังนั้นถ้าจะวาดให้ภาพดูสมบูรณ์ควรจะเขียนอาคารรอบๆข้าง แล้วก็บรรยากาศรอบๆข้างลงไปด้วย อันนี้ก็จะเริ่มใส่ความหนา ของ รูปด้านหน้าอาคารนะคะ แล้วก็เริ่มร่างเส้นที่เป็นเส้นข้อของไม้ไผ่ เข้าไป ไอ้ที่เราร่างไว้นะคะ มันก็จะเป็น ส่วนของ สี่เหลี่ยมเล็กๆที่เราเขียนเพิ่มลงไป แต่ตอนตัดเส้นเราก็ตัดเป็นอันๆ ไม่ได้ขีดยาวเป็นเส้นเดียวกันเหมือนตอนเราร่าง ขีด ขีดเอานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นท่อเหล็กนะคะ ท่อเหล็กที่ทำให้รูปทรงเหมือนกับ กระบอกไม้ไผ่อะ มันก็จะมีข้อเป็นปล้องๆเหมือนกัน แต่เวลาเราเขียนเราก็ต้องเขียนทีละ ทีละชิ้นนะคะ อันนี้ก็เสริมซอยเส้นเข้าไป เส้นที่เสริมเข้าไปนี้คือเป็นเส้นเหมือนตอนแรกเราแบ่งเป็นแค่ เป็นช่องช่องช่องเฉยๆแต่ว่าเส้นที่เราเสริมไปเนี้ยคือเขียนเป็นเหมือนเป็นท่อลงมานะคะ ค่อยๆเติม อันนี้ก็ค่อยๆเขียน เพราะว่าถ้าเส้นมันชนกันแล้วมันจะไม่สวยนะคะ ค่อยๆลากลงมา ที่เห็นพี่ขีดจากข้างบนลงมานี่คือด้านในอะค่ะ มันก็จะเป็นท่อที่ยาวตั้งแต่ด้านบนลงมาถึงข้างล่างนะคะ เราจะไม่ได้เขียนแค่เฉพาะในช่องด้านล่างของมันเท่านั้น อ่ะเราก็เริ่มใส่ที่เป็นข้อของปล้องไม้ไผ่ลงไป อ่ะอันนี้ก็จะร่างด้านหลังนะคะ ที่เป็นส่วนของพื้นชั้นสองด้านใน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนราวกันตกด้านใน ก็จะเห็นเป็นเส้นลางๆนะคะ แล้วก็จะต่อเนื่องจากทางด้านซ้ายและด้านขวา ค่อยๆเติมทีละเส้น ถ้าปากกาใครเขียนรู้สึกหมึกมันเยิ้มนะคะ ให้เช็ดกับทิชชู่นะคะ แล้วค่อยเอาน้ำมาเขียนต่อ อ่ะคราวนี้ก็เริ่ม ตัด เส้นอาคารด้านข้างนะคะ ตัดรวมๆขึ้นมาก่อน คือตอนนี้ตัวอาคารเรายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต้องใส่เงาอีก แต่ว่าอันนี้ก็คือภาพรวมของอาคารเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มตัดส่วนที่เป็นบรรยากาศของ ภาพนี้ เช่นพวกต้นไม้เสาไฟคนถนนนะคะ ตัดขึ้นมา ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก็เริ่มใส่เส้นอาคาร มันจะเป็นเส้นกระจก เวลาใส่เส้นสังเกตว่าพี่จะใส่เป็นเส้นคู่เสมอนะคะ จะได้ดูมีความหนา อันนี้เริ่มตัดเส้นฟุตบาท ก็ใส่เป็นเสาไฟด้านหน้าหัวมุมถนน เวลาเขียนให้เขียนจากหน้าไปหลังนะคะ เราจะได้ ไม่พลาด เพราะว่า ถ้าเขียนด้านหลังก่อนเราเส้นมันซ้อนกันแล้วมันจะทำให้เราดูไม่รู้เรื่องนะคะ